สวัสดีครับมื้อนี้พามาชม ต้นช้างน้าว หรือว่าต้นพญาช้างสารนะครับ ต้นช้างน้าวเขามีสองสายพันธุ์นะครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าจะพามาชมทั้งสองสายพันธุ์นะครับ ในคลิปเดียวกันครับ สายพันธุ์แรกครับ ต้นช้างน้าวนะครับ ใบของเขามีลักษณะ ใบเล็กนะครับ ใบเขียวเล็กนะครับ ใบของเขาครับ เป็นฟันเลื่อยนะครับ เป็นยักษ์เป็นฟันเลื่อยนะครับ ขอบใบของเขาครับ ต้นช้างน้าวหรือว่า พญาช้างสารนะครับ มีสองสายพันธุ์นะครับมื้อนี้พามาชมทั้งสองสายพันธุ์ครับ ลักษณะสายพันธุ์แรกนะครับ ดอกตูมของเขานะครับนี่ครับ ดอกตูมของเขาครับ ดอกบานแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่คือดอกเขากำลังจะโรยนะครับ สีกีบดอกสีเหลืองนะครับโรยกำลังจะโรยครับ ผลแก่ของเขาครับ เปลือกผลของเขาจะเป็นสีแดงเหมือนลักษณะเหมือนดอกไม้นะครับ ที่เห็นสีเขียวก็คือเมล็ดของเขานะครับ ครับ ติ๊กเด้อจ้าจะพาไปชม ต้นช้างน้าวสายพันธุ์ที่สองครับ ครับมื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าก็พามาชมสมุนไพรต้นช้างน้าวนะครับ หรือว่าต้น กำลังช้างสารนะครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังสู้กำลังครับ ในช่วงฤดูแล้งกำลังออกดอกนะครับ เขาเกิดอยู่ตามทุ่งนานะครับ ต้นช้างน้าวครับ หรือว่าต้น เหมยเวียดนามนะครับ หรือว่าดอกตุ๊ดเวียดนามนะครับ นิยมปลูกเป็น ไม้ประดับบ่อนไซนะครับ เป็นไม้แคะนะครับ ต้นช้างน้าวครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังสู้กำลัง แก้อาการปวดเมื่อยปวดตาม คอต่างๆนะครับ โดยการใส่ลำต้นของเขานะครับ ต้นช้างน้าวครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ ที่มีดอกสวยงามนะครับ นิยม นำกิ่งก้านไปเสียบแจกันนะครับ ดอก จุ่มดอกตูมของเขาจะบานขึ้นมาตาม ในแจกันนะครับ ต้นช้างน้าวเป็นไม้มงคล เป็นสมุนไพรที่ใส่กันมาแต่โบราณนะครับ ลักษณะเปลือกลำต้นของเขานะครับ สี เทาน้ำตาลนะครับ ต้นช้างน้าวครับมีสองสายพันธุ์นะครับ อันนี้คือสายพันธุ์หนึ่งนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นใบเล็กๆ เป็นใบหยักนะครับ อันนี้คือสายพันธุ์ ที่สองนะครับ ทั้งสองสายพันธุ์ก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรเหมือนกันนะครับ ในตำราไทยภาคกลางไทยอีสานกะ ใส่ได้ทั้งต้นนะครับ เป็นสมุนไพร บำรุงกำลังบำรุงเลือด เป็นสมุนไพรแก้อาการปวดเมื่อยนะครับ โดยการใส่เปลือกลำต้น รากนะครับ ใส่ดื่มหรือว่าใส่ต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเหล้าได้นะครับ ในช่วงเดือนมีนาเขาออกดอกให้ชมนะครับ ในช่วงช่วงฤดูแล้งนะครับ เขาพัดใบแล้วเขาก็ออกดอกให้ชมนะครับ กำลัง สร้างสารหรือว่าต้นช้างน้าวครับ เป็นสมุนไพรที่ นิยมปลูกเป็นไม้แคะไม้ประดับในเวียดนามมากๆนะครับ เป็นสมุนไพรที่ใส่กันมาแต่โบราณนะครับ เขาเกิดอยู่ในนาโคกครับ ในช่วงฤดูแล้งครับ เป็นไม้มงคลเป็นไม้ที่ ที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นไม้พัดใบที่เหลือแต่ดอกนะครับ ครับ ติ๊กเด้อจ้ากับพามาชมต้นช้างน้าวครับ สมุนไพร บำรุงร่างกาย เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับ ที่ใส่กันมาแต่โบราณครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าสวัสดีครับ